สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมเป็น skin ปืนนะเพื่อนๆ เป็น skin ปืนอัพเวลนะครับ ก็จะเป็น FAMAS แบบ FAMAS คาบุกินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวที่อลังการมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับ ก็ของรางวัลนี้ก็จะมี ผ้าปิดปากนะครับ ก็จะเป็นออกแนวแบบ จีนๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ญี่ปุ่นนะ นี่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คาบุกิก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นนะครับ ท่าทางถือนี้ก็จะเป็นเลเวล7เลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราอันนี้อันที่เรามีแล้วออกนะครับ ยืนยันเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ9เพชรนะครับ ก็เพื่อนๆหมดตู้กันหรือเปล่าไงก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ลุยเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาถึงเราได้ผ้าปิดปากเลยนะครับ ครั้งต่อไป29เพชรนะครับ ต่อไปก็49นะครับ จะเป็นล่มนะครับ ลายคาบุกินะ สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้สวยจริงๆนะ ควรสะสมนะครับ แล้วก็99เพชรนะครับ แล้วก็199นะครับ แล้วก็299นะครับเพื่อน โอ้ได้มันตั้ง9ชิ้นเลยนะ ครั้งต่อไปก็399นะเพื่อนๆ ซึ่งยังไงผมจริงๆก็น่าจะหมดตู้อยู่แล้วนะครับ นั่นไงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆหมดตู้นะครับ ก็ครั้งสุดท้ายคือ499เพชรนะครับ หน้าตานี้ก็จะเป็น FAMAS นะครับ อัปเกรดนะครับเพื่อนๆนี้จะเป็นเลเวล1นะครับ ก็จะตลกตลกหน่อยนะเลเวล1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะเพื่อนวันนี้มีกิจกรรมเติมเงินแล้วเรา มันมีได้ท่าทางนะ นี่เป็นผ้านะครับ คอลเลกชันนี้เลย ท่าทาง มาเติมเงินและได้รับท่าทางนะเดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ไหนเอ่ย น่าจะเป็นท่าทางของคาบุกินะครับ เติมเงินก่อนหน้านี้ไปนะ ขอไล่ดูสักครู่หนึ่งนะครับ ไปไหนเอ่ย ไม่ใช่นะ อยู่ไหนเอ่ย ไม่น่าหายากนี่ไง นี่นะเพื่อนๆท่าทางสวยมากๆเลยนะครับ นี่คุ้มนะสวยมากๆเลยนะนี่ จ้าบนะเพื่อนๆวางนี้ออกก่อน สวมใส่ไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็จะเป็น บอร์ดนะ ที่ได้ คอลเลกชันนะ ก็จะเป็นแอร์บอร์ดคาบุกินะครับเพื่อนๆก็นี่เลย สวยมากๆเลยนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู เจ้าปืนเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวสวมใส่ไปเลยนะ นี่เลเวล1ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หมดตู้นะครับ 1,500 เพชรนิดๆนะครับเพื่อนๆ ก็นี่นะครับเลเวล1นะครับ เพิ่มอัตราการยิง1นะครับแล้วก็ damage 1ลบความเร็ว reload 2ครับเพื่อนๆเลเวล2ก็จะลดความเร็ว reload ลงเหลือแค่1นะครับเพื่อนๆก็ น่าจะรู้แล้วก็แถบสังหารก็จะเพิ่มมานะครับ เลเวล3ก็รูปแบบโมเดลก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆ ก็เริ่มสวยขึ้นนะ เลเวล4ก็จะมีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับ แล้วก็ damage ก็จะเพิ่มเป็น2นะครับ อัตราการยิง1นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบงบไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าเลเวล4ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆเลเวล5ก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนสังหารนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนั่นเองนะครับ เลเวล6ก็โมเดลก็จะ โหดเลยนะ แล้วก็ปลดล็อก ความสามารถพิเศษนะครับ ก็เวลาศัตรูเคลื่อนที่นะครับ ก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ เพราะ FAMAS มันจะยิงยากนะตอนเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเพิ่ม damage ให้นะครับ เลเวล7ก็จะเป็นโมเดลใหม่ โมเดลแบบเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะ แล้วก็ท่าทางพิเศษนะครับ มีสวยมากๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพเวลกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ มาสุ่มให้ดูนะครับ หมดตู้นะครับ 1,580 เพชรนิดๆนะครับ ไม่ถึง 1,600 เพชรนะครับ ก็สำหรับใครงบน้อยก็ ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถือว่าคุ้มนะ ปืนอัปเกรดนะครับ เราจะมีเงินอัพตอนไหนก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ก่อนเราจะมาอัพถึงเลเวล7กันเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ